เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ได้ดูไปแล้วแน่นอนซีรีส์ดัง Squid Game นะคะ จะบอกว่าตอนนี้มาถึงใจกลางกรุงเทพแล้ว ทีมต่างประเทศของเราคุณดาวและน้องมินนะคะ ไปลองเล่นเกมนี้มาแล้วด้วยนะคะ มีเกมอะไรบ้าง แล้วรอดกันหรือเปล่า ไปติดตามกันค่ะ
วันนี้เราสองคนได้รับเชิญให้มาเล่น Squid Game นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่หลายคนอาจจะเคยดูใน Netflix มาแล้ว
เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสไปทั่วโลกเลยในตอนนี้ค่ะ
ไม่ต้องไปเล่นถึงที่เกาหลีใต้นะครับ ในกรุงเทพก็มีให้เล่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีที่ซอยสุขุมวิท สิบห้า ใกล้กับสี่แยกอโศกนี่เองค่ะ
ผมผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง
และมินผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสอง
วันนี้เราสองคนจะสามารถเอาตัวรอดจากเกมได้หรือเปล่า ฝากคุณผู้ชมเอาใจช่วยด้วยนะครับ
ตามไปดูกันค่ะ
ใครที่ได้ดูซีรีส์ Squid Game ใน Netflix แล้วรู้สึกอยากลองเป็นผู้ร่วมเล่นเกม ดูว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า ตอนนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลี เขาได้จัดเกมโอ้จริงหรอ ที่จำลองฉากและเกม ให้พวกเราได้ลองเล่นตามรอย Squid Game ในกรุงเทพแล้ว ซึ่งมีทั้งเกมที่เราเห็นในซีรีส์ อย่าง เอ อี ไอ โอ ยู หยุด เกมแกะขนมน้ำตาลแผ่น เกมชักเขยอ เกมปากระดาษ เกมทอยลูกแก้ว และเกมพื้นบ้านที่เพิ่มเข้ามาใหม่ อย่างเกมปาลูกดอก และเกมหมากเก็บ ถึงจะเป็นเกมที่ดูเล่นง่ายๆ แต่บอกเลยว่าถ้าไม่ตั้งใจก็ตกรอบได้ง่ายๆเหมือนกัน ผู้เล่นทุกคนจะได้รับหมายเลขแปะไว้ที่หน้าอก หากใครตกรอบก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตายแบบในซีรีส์ แต่เราจะถูกยึดหมายเลข และไม่สามารถเล่นเกมต่อไปได้ ยิ่งเกมผ่านไปหลายรอบก็จะค่อยๆเหลือผู้เล่นน้อยลง จนเหลือแค่ผู้ชนะ ส่วนผมกับมิ้นเล่นผ่านไปได้แค่ไม่กี่ด่านก็ตกรอบซะแล้ว เพราะผู้เล่นหลายคนจริงจังอย่างกับเล่น Squid Game ของจริงในซีรีส์เลยครับ ทางศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีก็หวังว่าผู้เล่นคนไทยจะได้สัมผัสกับความสนุกของการเล่นเกมพื้นบ้านเกาหลี ที่หลายๆเกมก็มีความคล้ายคลึงกับการเล่นของคนไทย และได้เข้ามาสวมชุดผู้เล่นสีเขียว ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน ใครที่สนใจสามารถชวนเพื่อนไปเล่นเกมกันได้ที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลี เปิดให้เล่นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละสามรอบ รอบแรกตอน สิบโมงครึ่ง รอบที่สองตอนบ่ายโมงครึ่ง และรอบที่สามตอนบ่ายสามครึ่ง จำกัดผู้เล่นรอบละไม่เกิน ยี่สิบ คน เข้าไปดูข้อมูลเพื่อลงทะเบียนเล่นเกมได้ที่ Facebook Fanpage Korean Culture Center in Thailand งานนี้เล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
โอ้โห จะบอกว่ายากก็ไม่ถึงกับยาก แต่จะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายเลยค่ะ
อย่างเราสองคนมาเล่นแล้วไม่รอดนะครับ แต่คุณผู้ชมมาเล่นแล้วอาจจะรอดกลับไปก็ได้ ถ้าสนใจมาเล่นนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Korean Culture Center หรือว่าศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีครับ
เขาเปิดให้เล่นกันยาวๆไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเลยค่ะ
แล้วมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
น่ารักดีฮะแต่เอาจริงๆเกมของเกาหลีสู้เกมของไทยไม่ได้หรอกเราสนุกแล้วโหดกว่าเยอะนี่ดีดลูกแก้วปาลูกข่างบอลลูน้สีอะไรอย่างนี้
คุณยืนเข้มอยู่ข้างๆ เช่นเช่น โอ เขาต้องลองมาเล่นแบบเรา
เกิดไม่ทันหลายคนเกิดไม่ทันนะครับ
แต่แกะน้ำตาลน่าเล่นอยู่นะจริงๆอ่ะอืม
เออนะครับ